ผมมีแคมรี่สองพันอยู่ เวลาเกียร์สองไปเกียร์สามมันก็ตกเกี่ยวกับอะไรครับ
แคมรี่ตัว สองจุดศูนย์ เป็นรถปีอะไรครับ
อืมก็ตกหลายปีแล้วนะ
อ่า
เครื่องสองเครื่องสองพันนะครับ
ใช่เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับรถปีอะไรครับเป็น
ครับครับ
เอ ซี วี สี่สิบเอ็ด ใช่ไหม
น่าจะใช่นะครับ
โอเคถ้าน่าจะใช่โอเคครับ ล่าสุดรถเลขไมล์เท่าไหร่ครับขออนุญาตถามคุณโชคคุณโชคชัยสักนิดนึง
โอ้ไม่ตัวเลขที่ประมาณสองแสนเศษเองอะ
สองแสนเศษนะโอเคสองไปสามมีอาการกระตุกแรงไหมครับ
ก็ถ้าเร่งไม่เบานะออกตัวแล้วก็กระตุกแรงอยู่ครับ
โอเค
แต่ค่อยๆไม่เป็นไร
โอเคแล้วถ้าถ้าอยู่กับที่นะครับมีอาการสตอนของเครื่องยนต์ไหมเวลาเร่งเครื่องยนต์เปล่าๆโอเคแสดงว่ารถของคุณมีปัญหาที่ระบบเกียร์แล้วนะครับ
ไม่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 มีอ่ะ ครับครับครับ
มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์หรือไฟตำแหน่งเกียร์ดีกระพริบไหมครับ
ไม่ไม่มีอ่ะ
โอเครอยต่อเกียร์ระหว่างสองไปสามมีอาการกระตุกบางครั้งถ้าออก slow slow ไม่กระตุกนะครับมีโอกาสสูงเลยนะครับ
ช้าครับช้าช้าไม่เป็นไร
อ่ามีโอกาส
ถ้าไปไปเร่งเลยแล้วตกปุ๊กเลยอะ
โอเค ได้ช้าๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเร่งทันกระทันหันเนี่ยมีปัญหานะครับ
ครับผมเร่งเลย
ถ้ารถสองแสน สองแสน กิโลแล้วน้ำมันเกียร์ไม่ขาดน้ำมันเกียร์เปลี่ยนตามปกตินะครับมีโอกาสเป็นในเกียร์สูงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระบบเกียร์
ไม่ขายครับ ครับ
automatic เนี่ยแยกออกเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนหนึ่งก็คือระบบ mechanic นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดลูกสูบภายในเกียร์ O-ring และ seal ring ต่างๆที่มีเป็นร้อยชิ้นอยู่ในเกียร์นะครับมันเสื่อมสภาพแข็งตัวนะครับหรือตัวภาคคลัตช์ระยะ clearance ของภาคคลัตช์ไม่ได้ก็จะมีปัญหาเรื่องอาการกระตุกกระชากนะครับอันนี้คือในส่วนของ mechanic อีกส่วนหนึ่งก็คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ภายในเกียร์นะครับจะมีเรื่องในส่วนของ solenoid เกียร์อันนี้สามารถตรวจสอบได้นะครับโดยใช้คอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เข้าไปอ่านค่าการทำงานของระบบเกียร์ automatic นะครับตรวจสอบดูก่อนเลยเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปสแกนดูไปที่ศูนย์บริการหรือไปที่อู่ใกล้บ้านก็ได้ที่เขามีคอมพิวเตอร์นะครับสแกนดูว่ามี fault code ที่เกี่ยวกับ solenoid เกียร์ไหมถ้ามี fault code ที่เกี่ยวกับ solenoid เกียร์นะครับอาจจะมีปัญหาที่ตัว solenoid เกียร์ของคุณเนี่ยมันมีการขัดตัวนะครับมีการขัดตัวจากตัวชุดลูกสูบใน valve body หรือสมองเกียร์มันขัดตัวนะครับแล้วก็การสั่งงานของตัว solenoid เกียร์สั่งงานผิดพลาดครับมีอาการกระตุกกระชากอันนี้คือจากประสบการณ์ที่ช่างดลเจอนะครับก็คือ valve body ขัดตัวแล้วก็ solenoid นะครับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมีปัญหาขัดข้องอยู่นะครับเพียงแค่ถอดมาล้างทำความสะอาดแล้วใส่เข้าไปใหม่พร้อมกับโปรแกรมอาการนี้ก็จะหายในกรณีที่เกิดจากระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือถ้าโชคไม่ดีเลย solenoid เกียร์ที่เป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยมันเสียเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวได้ นะครับอันนี้ไปเช็คก่อนถ้าเกิดว่าปัญหาเกิดจากระบบอิเล็กทรอนิกส์มันจะฟ้องเป็น fault code แต่ถ้าเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปจับแล้วมันขึ้นว่า no fault code ก็แสดงว่าเป็นใน ระบบ mechanic ก็คือชุดลูกสูบในหม้อคลัตช์มีปัญหาแล้วนะครับสามารถแก้ไขได้โดยการยกเกียร์ออกมาผ่าแล้วก็เปลี่ยน ทำการซ่อม overhaul เกียร์นะครับอันนี้สามารถแก้ไขได้เบื้องต้นเช็คตามคำแนะนำก่อนเช็คระบบไฟฟ้าก่อนนะครับ
ครับ ครับครับ
มีแค่นั้นครับ
ครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับคุณโชคชัยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับครับครับ
ครับ